สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องเราอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กับช่องเรากันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เพื่อนให้แต่ไม่ใช่สกุชี่นะ มีแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือไปดูกันนะคะ ก็แป๊บหนึ่งนะ พูดผิดนะคะ มีสองอย่างนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น ปากกานะคะหนึ่งด้าม อันนี้ก็คือใช้แล้วนะนี่นะ อันนี้คือใช้แล้วนะคะ ก็คือออกดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ชิ้นที่สองเป็นอันนี้นะคะ เห็นไหม นะ สวยมากนะคะ ก็ขอบคุณมากนะ ก็คือเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็ขอบคุณใน คลิปก็ได้นะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้า โทษที นี่นะ ก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เปิดไฟได้นะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ก็นี่นะคะสองชิ้นที่เพื่อนให้มานะคะ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ นี่สองชิ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ก็มารีวิวแค่2อย่างนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ